ต้องแยกย้ายเขานอนใช่สวดมนต์เสร็จก็คือผมจะไปเยี่ยวผมรู้สึกว่ามันอย่างไม่รู้ว่ามีอะไรมาแทงหลังผมอะ
เหรอ
หันมาเจอคือคนยืนถือเหล็กสองมือผมก็ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรกูคือผมก็ใส่มันไปแล้ว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สยามข่าว ตัวเลือกของคนอยากเลิกบุหรี่ ครบสุดถูกสุดในไทยที่เดียว ที่รับประกันสินค้าส่งถึงมือคุณ แอดสยามข่าว บอกมาจากช่องพี่โค้กรับส่วนลดพิเศษทันที
สวัสดีครับนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมโค้กนะฮะกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ตรงนี้นะครับยืนอยู่ที่บางแวกซอย 124 สถานที่ที่แขกรับเชิญนัดผมมานะครับ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าผม
อ๋อค่ะ
นัดถ่ายกับแขกรับเชิญไว้นะผมมาจากรายการช่อง YouTube
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะค่ะ
แต่ทีนี้ว่าพอรู้จักไหมครับ
ใครคะ
12 โอรส
อ๋อหลานป้าเองอะค่ะ
เอ้า โอ้โห
อ๋อใช่ค่ะหลานอยู่ค่ะ
รับแล้วนี่อพาร์ตเมนต์ป้าเป็นคน
เป็นคนดูแล
นี่นะอพาร์ตเมนต์ชื่อว่าอะไรครับป้าขอ
Brown Mansion ค่ะ
โอ้ยบาวแมนชั่นนะครับโอ้โหตอนนี้ห้องเหลือไหมครับป้า
ค่ะ ก็มีค่ะถ้าจะเช่าก็ยังมาดูได้
ถ้าผมเช่าดูได้ไหมเอาขอดูได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขอดูภายในหน่อยโอเคครับนะโอ้โห
อ่า
นี่ฮะ เผอิญจริงๆเลยครับเจอป้าใจดีโอ้โหห้องนี้มีห้องครับตึกนี้มีห้องครับป้า
30ค่ะ
30 ห้องโอ้โหป้าดูแลคนเดียวเลยนะ
ใช่
โอ้โหค่าเช่าแพงไหม
ดูแลคนเดียวค่าเช่า ก็มีสองราคา
อ๋อ
5,000กับ3,500
โอ้มี 3,500 กับ
มี
5,000 นะครับนี่ห้องที่เราเปิดไปนะเผื่อผมจะหนีเมียมาอยู่ด้วยนะ
ใช่เฮ้ย โอ้แล้วเมียคุณมาว่าป้าปะล่ะ ถ้าเกิดเขาว่าไม่ได้นะเดี๋ยวมีปัญหาขี้เกียจไปโรงพัก
โอเคนะโอ้โหมีเฟอร์นิเจอร์พร้อม
เนี่ย อันนี้ มีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยค่ะมีหมดเลย
สุดยอดนะ อพาร์ตเมนต์นี่นะอยู่ในซอยบางแวก 124 นะครับเข้ามาในซอยประมาณ 50 เมตรได้นะประมาณ 100 เมตร
เนี่ยค่ะ
นะป้านะ
มีหมดมีกระจกมีเตียงมีตู้
บาวแมนชั่นนะโอ้โหทีวีตู้เย็น
เนี่ย
โอ้โหแอร์ด้วยห้องนี้เท่าไหร่ครับป้า
3,500
3,500 อยู่ได้เลย
อยู่ได้เลยแต่ต้องมัดจำ2
โอ้
เดือน
อันนั้นเป็นธรรมดาครับอันนั้นเป็นธรรมดาต้องมัดจำ2
7,500
เดือนนะ
ใช่เนี่ย
นะอย่าลืมนะครับใครที่อยู่ละแวกนี้นะฮะแถวบางแวกซอย 124 นะก็จะมาเจอคุณป้าสุดสวยนะคุณป้าชื่ออะไรฝากเลยครับ
<laughs> ชื่อทองเจือค่ะ
คุณป้าทองเจือสุดสวยของเรานี่เอ
อ่า
งนะครับ
ค่ะ
โอ้โหนะ
อ๋อ
ติดต่อได้เลยนะถ้ายังไงนะครับอยากจะได้ราคาย่อมเยาถ้าบอกมาจากผมนะป้าอาจจะเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะไม่ค่ะราคาเท่าเดิมเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดโอเคนะคะ
โอเคป้าพาไปหน่อยครับพาไปเจอแขกรับเชิญหน่อย
อ๋อนี่ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
โธ่เราก็เดินหาโอ้โหมานั่งแอบกัน เจอแล้วครับแขกรับเชิญ
อืม
สวัสดีครับโอ้โหเจอนะครับเรานัดไว้ตอนแรกคนเดียววันนี้มาให้ผม3เลยนะครับโอ้โหทำอะไรอยู่แล้วนี่ผมก็เดินหารอบซอยเลยช่วยป้าดูแลใช่ไหมครับนะโอเคเพื่อการเสียเวลานะขอไปจัดสถานที่นะครับเพื่อ มาล้วงลับตับลึกนะครับ กับแฝดนรกกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีแขกรับเชิญทุกคนสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
เพื่อไม่การเสียเวลานะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนครับนี่ด้านขวามือสุด
สวัสดีครับผมหนึ่งโอรสนะครับสมัยหนึ่งนะครับ
นี่
สวัสดีครับผมสองรถครับ
นี
สวัส่ดีครับผมใหม่ครับ
นี่เนี่ยฮะโอ้โห คือมาเที่ยวนี้ได้มา3นะ EP นี้ถือว่าพิเศษ
หาดูยากหาดูยาก
แน่นอนนะครับ หาตัวยากนะผมบอกให้เลยนะได้ข่าวมาว่า1 2เนี่ยนะจะอยู่คู่กันเนี่ยมันบรรลัยวันนี้ผมถือว่ามีเกียรติโชคดีโชคดีนะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเลยครับโอรสนี่มาจากสมัย
อืม โชคดี สมัยเริ่มเฮี้ยๆใหม่เลยครับ
โอ้
อืม
สมัยเกเรใหม่ๆเลยตอนสมัยเด็กๆใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
คือโอรสนี่มันมาจากอะไรนะที่ผมรู้มามันเป็นโรงเรียนปะ
โรงเรียนครับ
แก๊งโรงเรียนใช่ไหมจากแก๊งโรงเรียนใช่ไหมก็คือโอรสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นอกจากโอรสแม้ก็มีอีกแฝดนรก
อ๋อ
ใช่ไหมแฝดนรกใช่ไหมครับแฝดนรกนี่ได้มาจากตอนไหนฮะได้ตอนไหน
ใช่ครับ
ได้มาตอนติดศาลเด็กครับผม บ้านกรุณาครับ
นี่นะเขาบอก1 2 1 2บางคนไม่รู้จักนะไอ้แฝดนรกอ่ะอ๋อถูกป่ะ
อืม
อืม
ครับ
โอ้โหนะขอเล่านิดนึงนะเพราะเอายังไงเขาถึงตั้งฉายานี้เลยเพราะว่าเราไปสร้างวีรกรรมอะไรฮะ
ตอนติดอยู่ข้างในครับผมคือว่าตอนนั้นอยู่หอสี่นะครับผมคือว่าโดนเขารุมทำร้ายร่างกายครับ
บ้าน
บ้านกรุณาครับผม
บ้านกรุณานะ16 ไร่
หอ อ๋อครับหอสี่นี่คือว่ามีประมาณ100 กว่าคนครับ ผมอยู่กันสี่คนครับ ก็โดนรุมทำร้ายร่างกายเนี่ยแบบอันนี้คือว่าผมก็ไม่ยอมไงก็เลยสู้สู้จนแบบว่า จะมีชื่อเสียงว่าแฝดนรกครับ
อ๋อ เหตุการณ์วันนั้นเกิดจากอะไรฮะ ที่แบบเราสี่แล้วอยู่ดีคนเป็นร้อยมารุมเรา
คือว่าเขาให้นั่งสมาธิไงแต่พวกผมไม่ยอมนั่งไงเพราะว่าในบ้านเขาไม่นั่งกันไง ผมก็เลยไม่ยอมทำตามเขาในกฎเกณฑ์ของเขาไง เขาเลยแบบใช้คนในบ้านเนี่ยประมาณ100 กว่าคนเนี่ยมาทำร้ายร่างกายพวกผมสี่คนเนี่ย
สี่คนแค่นั้นเอง
สี่คนครับผม
นอกนั้นของเขาหมดเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหแล้ว
แล้วผมก็คือไม่ยอมไง100 กว่าคนผมก็บวกอ่ะบวกกันสี่คนบวกอ่ะก็รู้อ่ะรู้เกียร์
ก็คือ ในหอนอนนะก็ซึ่งไม่มีอาวุธ
ใช่ครับ
ใช่
กันถูกไหม
แต่คือว่าผมก็ไม่สน ใช่ครับผมไม่มีอาวุธตอนนั้นแต่คือว่าอาศัยที่ว่าผมเคยเป็นนักมวยมาก่อนไง
โอ้โห
ผมก็ไม่ถอดเหมือนกันครับแต่ก็เละเหมือนกันละสี่คน
ก็คือสี่คนนี่ก็คือสู้กันทุกคนไม่มีใครถอยเลย
ใช่ครับ
นักมวยเก่าด้วยนักมวยเก่า
สี่คน นักมวยเก่าด้วยโอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ แล้วสี่คนแต่ก็สู้ไม่ได้หรอกแต่ก็ ก็เละอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้พออยู่ไม่ได้ไงเขาบีบไงก็เลยขึ้นหอห้าครับผม
นะ อันนี้นะฮะผมบอกให้น้องๆนี่แค่เรื่องสวดมนต์นะครับสวดมนต์ไม่สวดมนต์ก็เป็นเรื่องได้นะผมถึงบอกว่าน้องๆคิดดีๆนะใครที่คิดจะทำผิดเข้าไปนะผมขอบอกไว้เลยถูกไหมนะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นหอห้า
อ่า อันนี้คือหอห้านี่คือฝั่งธนอยู่เยอะพวกบางน้อยอะไรอยู่กันเยอะไง
อ๋อ
พวกเพื่อนอะไรครับ ก็เลยขึ้นอยู่หอห้าครับผม
ครับ
ไปขอยอดบ้าเขาคุมวิ่งอะไรเนี่ยขอราชยาเด็กสมุทรปราการครับผม เขาให้ยอดบ้ามาคุมวิ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ตอนนั้นพี่หนึ่งพี่สองอายุประมาณ
ผมมา16
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงด้วย
อืม
ไม่ถึง16นี่ก็ผมว่า16 นี่ก็สุดยอด
มา 14 15 14 15 แล้ว
14เหรอ
ใช่ครับ
14อ่ะต่อครับอ่ะโอ้โหกำลังแบบ
คือเขาคือหอห้านี่เขาให้คุมวิ่งอาทิตย์หนึ่งไงอันนี้คือว่าทำได้คุมวิ่งได้อะไรได้เขาให้เป็นยอดบ้าคุมหอห้าเลยครับเป็น
อ๋อเกี่ยวกับแบบว่าวีรกรรมที่เราแบบไปสาว4 ต่อ 4ต่อ
ใช่ครับผม
100อะไรด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยทำแบบว่าโอ้ยแล้วนะแฝด
ใช่ครับ
แล้วแบบว่ามึงแม่งไม่มีทิ้งกันเลยก็คือกลายเป็นแฝดนรก
เออ แต่ครับผม
นี่นะฮะที่มาที่ไปของคำว่าแฝดนรกนะครับนี่มาจากศาลเด็กบ้านกรุณานะ
ครับผม
อ่ะชื่อเขามาตั้งแต่ศาลเด็กผมขอถามก่อนเลยว่าสถานพินิจกี่รอบ
ผมประมาณ3 รอบครับผม
ผม8 รอบได้ครับ
8 รอบนั่นไงผมตกใจคนไม่ผิดน่ะ นะเพราะนิ่งนิ่งเงียบๆเนี่ย8 รอบนะฟังไม่ผิดนะแล้วมีเหตุการณ์เนี่ยในเฉพาะศาลพินิจนะในเฉพาะบ้านเด็กเนี่ยนะ4 บ้านเนี่ยมีเหตุการณ์ไหนที่แบบว่าเป็นเหตุระทึกที่แบบเกี่ยวเราแม่งเกือบตาย
ครับ
หรือว่าเราไปทำเขาเกือบตายมีไหม
มันอยู่เบรกด้วยกัน
อุเบกนี่คือรอบล่าสุดของศาลเด็กเลยปะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
รอบล่าสุดของศาลเด็กเลยปะ
รอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายนะ
รอบท้าย
สุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายของศาลเด็กฟังของศาลเด็ก
คือตอนนั้นอยู่เบรกก็คืออายุมันก็เริ่มจะ เกือบ18แล้ว
เริ่มเข้า18 แล้ว
ก็คือว่าโตมากับสถานพินิจอ่ะอยู่จนแบบว่าตั้งแต่14จนถึง 18
ครับ ครับ
ใช่
อ่ะจนหมดเขตอ่ะถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะ
ไปมันตอนเช้าเบรกขามจะวิ่งตอนเช้าอะตี 5อย่างเงี้ย
โดนต่อยข้างหลังไง
อ๋อ พี่หนึ่งโดนต่อย
ครับผมวิ่งอยู่ไงแล้วมันแบบมาเหอใจมาต่อยหลังไงคือว่าผมไม่เคยโดนต่อยข้างหลังไม่เคยโดนใครต่อยไง
ข้างหลัง
มันก็แค้นอ่ะฝังใจมากแผลเนี้ย
ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ อ่ะแล้วไงต่อครับพอพี่หนึ่งโดนต่อยข้างหลังปุ๊บ
ผมเห็นไงผมเห็นเลยวิ่งไปต่อยนั่นคืนนึงแบบว่า
อ๋อก็คือทันควันเลย
แล้วมัน ครับผมมันก็บอกเดี๋ยวเจอกันเลยอะไรผมบอกรออะไรเลยมาดิไม่รู้เห็นพี่ชายโดนต่อยก็เจ็บหรือว่าคือพี่มาทำพี่กูเรื่องอะไร
อืม
ไม่รู้เห็นพี่ชายโดนต่อยก็เจ็บหรือว่าคือพี่มาทำพี่กูเรื่องอะไร
ใช่ครับ
แล้วพอวิ่งเสร็จปุ๊บไปเข้าแถวออกกำลังกาย10 ท่าอะไรเขา
อือ
ก็เดินถือไม้ฟาดมาอ่ะ
อืม
เดี๋ยวตีเข้าที่หัวผมผมก็ไม่ได้ถอยไปไหนหรอก คือเดินเข้าหามันเดียวมันก็หนีวิ่งหนีครับแล้วคือเจ้าที่มาห้าม
นะฮะ
แล้วพาผมไปทำแผลที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ในศาลพินิจที่เขาเรียกว่า
พี่
พี่
พี่ครับพี่กับพ่อ
ใช่ไหม
กับพ่อครับ
พี่กับพ่อใช่ไหมฮะก็คือต่างจากเรือนจำเรือนจำ
ใช่
ใช่ครับ
เขาเรียกผู้คุมนายพี่
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะแล้วมีเหตุการณ์อะไรกันที่
สองโดนแทงหลังเลยเหรอ
โดนแทงหลังครับตีรู
สี่แผล
สี่รูเลยฮะเรื่องมัน
โดนหัวใจเลยครับ
โดนหัวใจไงนั่งอยู่หันหลัง
เรื่องมันเริ่มเกิดจาก
เหตุเกิดจาก
เพื่อนผมมีคนชื่อก้อไปใช้บ้านขายใหญ่เขาตักน้ำ
อ๋อ
ก็นี่ใช้บ้านขายยาตักน้ำ
แล้วคือว่าไอ้บ้านขายใหญ่คือเขาไม่ตักให้เขาด่ากลับมาเนี่ยครับแล้วก็เขาด่ากลับเนี่ยผมก็ไม่รู้มันมีเรื่องอะไรกันพอเห็นแค่ตรงสนามบอลว่ามันมีการวิ่งถือวิ่งเอาไม้ฟาดแล้วตีเนี่ยเราก็ไปดูเพื่อนเราเนี่ยก็ลงไปช่วยเสร็จปุ๊บก็คือเรื่องมันก็ใหญ่โตอยู่เหมือนกันเพราะเพื่อนผมสองคนโดนอุ้มย้ายไปเรือนจำไปหนุ่มเลยครับ แล้วผมตอนแรกผมอยู่หอหนึ่งเขาย้ายลงอยู่หอสองตอนนี้ผมสวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จผมจะนอนเนี่ยผมเดินไปเยี่ยวหลังบล็อกไง
ตอนคืนใช่ไหม
ตอนคืนนะพูดง่ายๆเหมือนสั่งเก็บเลยสั่งรอเก็บเลย
ที่พูดนี่คือเหมือนมีใบสั่งเลย
ใช่
นะเหมือนเป็นมีวางงานกันไว้แล้วอะไรอย่างนี้เพราะอยู่ดีให้เรามาย้ายลงหอสองได้ไงถูกไหมคนเดียว
ไอ้คือว่าย้ายหอเนี่ยมันเป็นเจ้าที่ของพ่อบ้านเขาให้ย้ายคือว่ากลัวมีปัญหาบนหอหนึ่งไงเพราะบนหอหนึ่งบ้านเขาใหญ่เขาเยอะ ก็เลยให้ต้องอยู่หอสองเลย
เหมือนโดนสลักหลังมาไง
ก็คือแล้วนั่งดูหนังธรรมดาอะไรเงี้ยพอสวดมนต์เสร็จต้องแยกย้ายเขานอนใช่สวดมนต์เสร็จก็คือผมเดินไปจะไปเยี่ยวผมรู้สึกว่ามันเหมือนว่ามีอะไรมาแทงหลังผมอะ หันมาเจอคือคนยืนถือเหล็กสองมือผมก็ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรกูคือผมก็ใส่มันไปแล้ว
มากี่คนนะ
คนเดียว
คนเดียวด้วย
โดนแทงแบบว่าเหมือนมาจิ้มฟันจิ้มอ่ะแต่ไม่รู้ตัว ว่ามันจิ้มกูข้างหลังอ่ะ
มันจึกแรกเดียว
จึกแรกเดียวปุ๊บแล้วไง
รู้สึกว่ามันจุกข้างหลังนะ
จุกเลยเหรอเข้าไปลึกนะตอนนั้น
คือเกือบนิ้วได้ครับ
เกือบนิ้วก้อย
แผลแรกครับ
เกือบนิ้วก้อยแผลแรก
ที่รู้สึกตอนแรกนะสามแผลแรกไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
สามแผลก็คือไม่รู้สึกอะไรคือชาตั้งแต่แผลแรกแล้วถูกไหม แล้วไงล้มไหม
ไม่ล้มเพราะ
ตอนนั้นรู้แล้วรู้แล้ว
รู้โดนแทง
โดนแทงปุ๊บแล้วทำไงต่อ
หันมาเห็นมันถือเหล็กสองมือรู้แน่นอนมึงแทงกูแล้วคือแต่คือว่าไหนโดนแล้วก็คือใส่มันต่อมันก็วิ่ง
มันวิ่ง
ไปหน้าหอเรียกพี่ นี่เจ้าที่มาช่วยครับ
โอ้โหก็คือว่าทั้งสองไม่ได้ตกใจอะไรเลยใช่ไหมแต่คือว่ามันถึงขนาดคือมึงถือได้ไงแล้วมึงมาขนาดนั้นแล้วอ่ะกูต้องบวกไม่บวกมึงก็แทงกูอีกอะถูกป่ะ
ครับมันตะโกนเรียกพี่เสร็จปุ๊บแล้วเจ้าที่เหมือนว่าจับมือที่ถือเหล็กของมันไว้อย่างเงี้ยผมก็วิ่งซ้ำหน้าหอต่ออันนึงเขาเปิดประตูออกไปเอามันออกไปย้ายขึ้นหอบนผมอยู่หอล่างต่อเหมือนเดิมเลยสักพักนึงผมรู้สึกจุกหัวหายใจไม่ออกเลยครับ
โดนตรงไหนบ้างฮะตรง
ด้านหลังครับ
โอ้โหนี่นะคือไขสันหลังเลยนะ
ครับผม
ช่วงกระดูกสันหลังเลยนะช่วงนี้เลยนะ โอ้โหสี่รูนะ
สี่รูครับแต่เข้าลึกรูเดียว
เข้าลึกรูเดียวก็คือทีแรก
ครับ
ถูกป่ะแล้วออกโรงพยาบาลไหม
ออกมานอนโรงพยาบาลนอก3 วันครับ
เราพอออกจากโรงพยาบาลนอกปุ๊บ
กลับมาคือผมแรกผมคิดว่ากลับมาผมต้องโดนอุ้มย้ายแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้โดนอุ้มย้ายไปไหนครับคือเขาเอาคนที่แทงผมย้ายไปแล้วผมก็อยู่เบรกขาไปจนกลับบ้านครับ
เนี่ยนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเฉียดความตายอีกหนึ่ง เหตุการณ์นะฮะที่แบบว่า ให้น้องๆนะให้ดูรู้ไว้นะว่า มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราไม่คาดคิดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือแล้วเราจบจากสถานพินิจไปนะเรื่องเล่าสถานพินิจก็เป็นเรื่องของเด็กๆนะที่แบบทะเลาะกัน
ใช่ครับ
ครับ
นะแต่ก็มีการแทงกันนะฟันกัน
ครับ
ใช่ครับ
ฟังกัน
ตีกันนะครับนะบางคนบางคนตายบางคนก็มี
เออ
ใช่ครับ
นะสมัยก่อนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดุเผลอๆดุเรือนจำใช่ไหมบางที่
ใช่ดูอ่ะ
นะฮะ
มันยุคของศาลเด็กนะ
อันนั้นคือย้อนแม่งนานแล้วนะผมขอย้ำเลยนะทีนี้ก็จบไปสถานพินิจเนี่ยผมก็คือว่าได้รู้จักกับการแค่โดนจับ
ใช่ ครับ
ในการที่แบบว่าก็ยัง
วัยรุ่นเด็กอยู่
ไม่ถึงขนาดว่ายังไม่เป็นถึงขนาดนักโทษ
ใช่ครับ
ใช่
ทีนี้นะผมจะเริ่มเข้าเรื่องนะก็คือว่าใครเข้าก่อนนะทีนี้
ผมเข้าก่อนครับ
เข้าก่อนเรือนจำแรกคือ
บางบอนเลยครับ
บางบอนเลย
ยังไม่ใช่ธนบุรี
นะครับ
ประมาณปี4 47เอ้ย
47
ใช่ครับ47
คดีอะไรก็คือ
46
ปีรับของโจรครับ
คดี
46
ผม
รับของโจร
ไหมอ่ะ
โดนตัดสินไป
โดน3 ปีครับรับของโจร
3 ปีนะ
เป็นคู่ดีพวกอาร์ต
รอบแรกนะ
ครับผม
โอ้โห
บางบอนรอบแรกรับของโจรไง
ก็ถือว่าเยอะนะว่าโอ้โห3 ปีนะ
ครับผมคือตอนนั้นอยู่นี่ไงอยู่แดนซีโลหะคือไม่ได้ย้ายไปไหนครับ
สองโอรสอะ เข้าบางบอนก็ออกพิเศษทนเลย
ใช่ครับ
นะแล้วที่สองอะ
ผม
ก้าวแรกสู่เรือนจำในคดี
ช่วงปลายปี47นะ
ปลายปี47
ใช่
ใช่ใช่
ทำร้ายครับ
ทำร้าย
เพราะผมเข้าก่อนแล้วสองเข้าตามที่หลังอะตอนนั้นสองเข้าอยู่แดนสอง
เรียนสองผมโดนทำร้ายแต่ผมโกงหัวทะเบียนว่าจำหน่ายยา
เป็นคดียาจำหน่ายยา200 เม็ด
เยอะอย่างเงี้ย
โดนเข้าไปจริงๆคดีทำร้ายร่างกายแต่พอไปเข้าไอ้หน้าเรือนจำ
ครับผม ฝ่ายหน้าฝ่ายนะหน้าฝ่ายจำ
ที่เขาสอบหัวทะเบียนคัดหัวทะเบียน
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมว่าเราโดนคดีอะไรไปโกหกเขาอีก
ผมไปโกหกว่าโดนคดียาเยอะเลยครับเพื่อจะเข้าไปอยู่เพื่อน
โดนยา 200
เพื่อที่จะเข้าไป
อยู่เพื่อนครับ
อยู่กับเพื่อนอยากจะไปแดนไหนตอนนั้น
ผมครั้งแรกไม่รู้ว่าแดนไหนไม่รู้แต่คือว่าเจอเพื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจอเพื่อนไว้ก่อน
เป็นทุกคนนะ
และสำเร็จไหมหลอกเขาสำเร็จด้วย
ก็สำเร็จครับ ครับ
โอ้โห
มันคือว่าไม่เหมือนสมัยนี้ไงมันหละหลวม
แสบเลย
อืม
มากสมัยก่อนใช่ไหมช่วงนั้นอ่ะ
อันนี้คือย้อนไปตั้งนานแล้วนะครับนะก็คือหละหลวมก็มีความหละหลวมแหละ
ใช่ไหมจริงอ่ะ อืม อืมใช่ครับผม
นะแต่ตอนนี้โหไปดูเลยฮะนะได้ข่าวมา
อืม เข้าไป3 วันหอนเลยผม
ตอนนี้มัน
คืออ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปคดีทำร้ายร่างกายไปทำอะไรเขาครับได้ทำอะไร
ตีเขาตีเขาไม่ก็ชกต่อยธรรมดาเลยครับแต่คือว่า
อ๋อฟ้องเลยทำร้ายโดนไปเท่าไหร่ฮะ
2 ปีกว่า
ก็เข้าไปที่เรือนจำบางบอน
บางบอนครับ
พิเศษทนนะ
เพื่อทน
ได้ไปตกแดน
พันสอง
แล้วก็คือ2 ปี2 ปีกว่านี่คืออยู่ป้ายเลย
อยู่ป้ายครับเพราะเราเริ่มเกเรตั้งแต่อยู่แดนสอง
ก็คือว่าความเกเรตั้งแต่สมัยศาลเด็กแล้ว
ครับ
มีแววเกเรมาแล้วอยู่แล้ว แล้วก็เอาเข้ามาใช้ในเรือนจำเลย
ครับผม
ไม่ดูลู่ทางก่อนเลยเหรอว่าเขาเป็นยังไงเรือนจำเขาอยู่ยังไงไปถึงก็เกเรเลยเหรอ
ไม่ ครับก็คือคิดเราคิดว่าเราพอตัวอยู่แล้ว
รอ
ก็คือว่า แล้วบอกมีเพื่อนอยู่ด้วยเยอะแยะอย่างเงี้ยถ้ามีอะไรเพื่อนกูไม่ทิ้งแน่นอน
อ๋อคิดอย่างนั้นนะพี่หนึ่งเรือนจำกี่รอบ
3 รอบครับ
เราสรุปง่ายๆ3 รอบ
ครับผม
หนึ่งเรือนจำ3 รอบสองเรือนจำกี่รอบ
5 รอบได้
5 รอบได้
ครับ
โอ้โหแล้วน้องใหม่
2 รอบ
2 รอบพอนะฮะ2 รอบพอมี3 รอบมีที่ไหนบ้างครับพี่หนึ่ง
พิเศษ
พิเศษทนเดียวพิเศษทนเดียวนะพี่สองอ่ะ
บางบอนครับผม
ผมพิเศษกรุงเทพครับ
พิเศษกรุงเทพ
กับพิ เศษธนบุรี
พิเศษทน
ครับแค่นี้ครับ
แค่นี้
ของจำ
แล้วน้องใหม่
บางบอนลาดยาวเขาบิน
ซูเปอร์แม็กโอ้โหล่าสุดนี่ได้ข่าวนะไปสัมภาษณ์หลายทีก็โหดซูเปอร์แม็กนี่คือ
ขาเราอดมากกว่าอุ้มแบบไม่รู้ตัวเลยอุ้มแบบไปเลยหอนเลย
ใน3 รอบของพี่หนึ่งเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าทำให้แบบพี่หนึ่งแบบจดจำแบบว่าถึงทุกวันนี้ไหมมีไหม
ติดคุกมาไม่เด้งโดนแค่ครั้งเดียวเองโดนเกมโทรศัพท์มาปี52 54นี่จำไม่ได้ครับเพราะไม่เข้า
นะฮะ
ใช่
มาเกือบ10 ปีแล้วเข้าคุกเนี่ยปีไหน
ไม่ใช่ 52 52
52นะ
น้องๆก็งงกันผมนะบางทีนะพี่จำเรื่องพี่ตัวเองไม่ได้น้องมันจำของพี่ได้
อืม อืม
แต่เวลาน้องมันลืมพี่มันจำของน้อง คืองงไหม
อ๋อตอนนั้นใช่54ผมเกม 54เกม54
บางทีมี จริงนะ
คือบางทีติดคุกเยอะบ่อยนานลืมเลย
ลืม
ใช่มันคือมัน
ใช่ครับ
เอารอบนี้มาใส่รอบนี้รอบ
อืม
ประมาณเนี่ยประมาณ
เอา วันเวลาใช่ไหม
ครับ
15 ปีเนี่ยไม่ได้เหยียบเข้าคุกเลยนะ บางทีจำไม่ได้แล้วจริงๆบางทีก็ลืมอ่ะ
นี่นะ อ่ะทีนี้กลับมาเนี่ย มีไหมเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าทำให้แบบว่าที่ยังจำอยู่ได้
เจ็ดรอบผมก็โดนนายตีครั้งเดียวนะที่ไม่ใช่เรื่องผมด้วยคือมันเราอยู่ในห้องเขาเหมารวมหมดนะคือคนไฟห้องเลยแต่คือไฟคือคนไฟไปไม่ยอมสื่อสารคนไฟมาให้ดีว่าเดี๋ยวไปห้องนะมึงกลับมาห้องนี้อะไรเงี้ยแต่คนไฟไปแต่คนไฟกลับมาไม่มีมายอดมันเลยขาดครับ
อ๋อก็คือว่าขึ้นขังไป
อืม
ว่า
เจ้าที่เช็คยอด
ก็คือว่า
ตัวไปนี่ไม่ไปไง
ไม่ยอมมาคนไฟไม่ยอมมา
ไม่ยอมไป
อ๋อคือว่า
แต่ไฟห้องเราไปแล้ว
ตกลงกันไว้ไม่ดี
ใช่ครับ
นะว่า
เตรียมไม่ดี
ไฟห้องกันก็แทนที่จะไฟมึงไปห้องนี้แล้วไอ้นี่ก็ไปห้องนั้นแต่กลับกลายว่าไอ้นี่ไปแต่ไอ้นี่อยู่
อืม ใช่ครับ อยู่ไม่มา
ไอ้นี่ก็เกินห้องนั้นขาด
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับนะแล้วเป็นไงโดนตี
โดน
แล้ว
ไม้โดนไม้บอลไป
อย่างนี้ข้างในที่เขาเรียกว่าไงพอเกมไฟห้องนี่เขาเรียกว่าเป็นพฤติการอะไรนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แหกหักเลยใช่ไหม
ผม
แหกหักนะครับนะนี่นะน้องๆฟังไว้นะถ้าไปแบบเกมแค่แบบว่าสมมุติว่าเราไปห้องตกห้องนี้แล้วอยู่ดีน้องจะคิดไปนอนห้องนี้แล้วไม่มีใครมาห้องเราเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่ได้นะครับมั่วห้องเขา ทำโทษโดยการบอกว่าเรานี่แหกหักเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วโดนตีทั้งหมดกี่ทีฮะ
โดนไปทีเดียวครับ
ก็โดนทั้งห้องมาอย่างนี้
ทั้งห้องครับ
ทั้งห้องเลยอ่ะน้องใหม่อ่ะ
ผมไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไรมากมายครับ
เป็นไงฮะก็อันนี้คือส่วนหนึ่งของสถานพินิจก็ เวลาหมดเวลาแล้วนะสำหรับ EP แฝดนรกของเราหรือว่ามีหนึ่งมีสองโอรสนะหรือว่าน้องใหม่โอรสนะฮะ EP นี้ขอจบไปที่สารพินิจนะฮะ
ครับ
ต้องมี part 2แน่นอนเพราะว่าโอ้โห3คนลุมหนึ่งเนี่ยฮะผมถามไม่จบหรอกวันนี้ก็ถามไม่จบนะ
มีเด็กบอกว่าชั้นล่างของเตยแต่งตัวชุดทหารเกงยีนใส่รองเท้ารอผม
จะปิดกล่อง
เฮ้ย
จะปิดกองผมชุดนักรบ
จะปิด
ชุดนักรบอีกแล้ว
ชุดนักรบใช่ชุดนักรบ
ชุดนักรบอีกแล้วนะ
ใช่ฮะ
แต่ผมไม่สนใจหรอกคือถ้าจะปิดก็โอเคได้ฮะคือครับ
คือเขาจ้องจะปิดอยู่แล้วไงตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปแล้วไงแต่คือเราไม่ยอมให้เขาไง
รู้กันหมดแล้วทุกคน
รู้หมดแล้วรู้หมดแล้ว
ว่าสองจะต้องโดน
ทุกคนรู้
วันนี้
ลุมปิดแน่
ใช่ครับ
รอ นะครับนะอย่าลืมนะครับน้องๆใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับสำหรับผมและพี่หนึ่งพี่สองน้องใหม่โอรสนะครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ